เบิ่งก่อนว้ายทุเรียนนะ อยากกินทุเรียน โอ้ยทุเรียน150 บาท โอ้ยทุเรียนแม่150อยากเด้ โอ้ยโลละ150 บาททุเรียนแม่ ก็แสบแท้ โอ้คักๆเลยอ่ะ โอ้โอนแบบ เออลูกหนึ่ง195 บาทนะ เอาสัก100นี่บ่เฮ้ย โอ้ยอดไว้อดไว้ใจอดอดเด้อใจ อ้วนอ้วนซื้อดอกไม้ มื้อนี้วันพระซื้อพวงมาลัยดีกว่า พี่น้องเอ้ยเอาแม่ค้าหาย แม่ค้าหายไปไสล่ะบัดนี้ แม่ค้าบ่อยู่จ้าแม่ค้าไปไส อันนี้10 บาทนะคะเนี่ย
อันนี้20ลูกอันนั้น10
อ๋อ อันนี้20เหรอคะ
จ้ะ
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็20ลูก
อ๋อ อัน10 บาทไม่มีแล้วเหรอคะแม่ค้าไปไหนล่ะคะ
ไม่มีแล้ว แม่ค้าไปห้องน้ำลูกมีแต่อันนี้เลย10 บาท
อ๋อ สามอัน
10 บาทสามพวงใช่ไหมคะ10 บาทหรือเปล่าวะตัวนี้หนูเคยซื้อไหม
หนูเคยซื้อมีแต่10 บาท
10 บาทใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็ปกติหนูเคยซื้อก็มีแต่10 บาท
เหรอเอาเห็นเมื่อกี้แกบอกว่าอะไรมี10 บาทกับ20 บาทป้าก็เลยงง
อันนี้เปล่าไม่แน่ใจ
ลูกอันนี้สามพวงเป็น30ใช่ไหมคะ
แต่ไม่เป็นไร ค่ะ นี่นะคะพี่น้องแม่ค่ะเพิ่นบ่อยู่แต่ก็เลยบ่กล้า เราไปเข้าห้องน้ำ
ลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไป กำลังงงโอ้ยมากล้วย หวีละ20 บาท อิหยัง ผักสามกัน สามกำ25 บาท ไปสะเดาสะเดา สามกำ25 บาท อ๋อหูแล้วว่าสิซื้ออิหยัง ซื้อมะขามเปียกอ๋อเจ้านายก็บ่ยอมซื้อมะขามเปียก แล้วซื้อไป ซื้อไป มะขามเปียก แกงส้ม โอ้อยากกินทุเรียนเด้ โอ้จะเป็นลาย ตาดีบ่ล่ะ
ขายตรงไหนเนี่ย
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนเมืองนนท์ แซ่บแซ่บ โอ้เพิ่นเก็บขวดขาย ได้หลายขนาด มะนาว โอ้มะนาวคือถูกเถอะ ซื้อมะนาวไปไว้ก่อนดอก20 บาทนึง เพื่อไว้ตำ อันนี้ถุงละ20เหรอคะ นี่ครับ อ้าวเอาแบ่งพันจ่ายเงิน20 บาทหนึ่ง โคตรเท่เถอะ นี่ครับครับ น่ารักมากเลยรับเงินเราจะก็ไหว้ด้วยจะเป็นมารยาทดี รับเงินนำเฮา20 บาทไหว้เฮาพุ่นนะ ตลาดยามมื้อแลงท่าอิฐ อุ้ยทุเรียน150 บาทคือลูกใหญ่แถบัน ม่วงโลละ30เมื่อนั้นถ่ายคลิป แม่เห็น แม่แล้วก็อ่อนซ่อนอยากกินหมักม่วงโลละ10 บาท น้ำลายไหลแล้วอะ3 โล 100ไปซื้อแตงโมฝากคุณแม่เพนก่อน
แต่50 บาทพี่หวานหวานเลย
หวานๆเลยค่ะเอานี้ค่ะ ไม่มีแบงค์ย่อยนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ลำไยถุงละ20หรอ
บาทเนี่ย
โอ้โหถุงลำไยถุงละ20 บาท คิดฮอดแม่จังเลยอ่ะ
950
ขอบคุณค่ะ
ตามพี่มาเลย50 บาทเท่านั้นผ่ากันใหม่ๆ ผมมาเขียน50ให้หน่อยเนี่ย นี่ไงมีชิ้นหนึ่งพี่กำลังผ่าอยู่
<laughs> ค่ะ
50 บาท
แตงโมขายดีชิ้น50 บาทอากาศมันร้อน50 บาท50 บาทสินบักไง ซื้อไปฝากคุณแม่เพน พริกสด มะขามเปียก มะขามเปียก อันนี้จักบาทคะนี่10 บาท เพื่อให้แกงสม มะขามเปียกอันนี้ค่ะ30 บาท เบิด นี่ค่ะ ค่ะ 10 บาท 10 บาท 20 บาทบ่มี เลาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย หิวเต็มไม้เต็มมือละ พอก่อน อยากกินทุเรียนนะ เห็นทุเรียนแล้วก็อดใจบ่ได้ น้ำลายไหล
ยังไงอะ
ยำ ซุปหน่อไม้ โอ้ย มะนาว มะนาวแป้น โอ้โห โล 3 ขีด เอา 20 บาท ขอบคุณค่ะ ขายดีๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะเนาะ เพิ่นเอานำ แค่ว่า 20 บาท โลหนึ่งกับ 3 ขีด พี่น้องคะ มะนาว 2 โล 80 บาท องุ่นไร้เม็ด 2 โล 100 คิดฮอดอีแม่เด้ พี่โลหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ 50 ได้ไหม
ไม่ได้
เท่าไหร่อ่ะ
โล 60
โลละ 60 ต้อง 2 โลใช่ไหม ถึงจะได้ 100 เอานี้
ถุงใหญ่อะ
อันนี้ค่ะ
มีแต่ถุงใหญ่นะพี่ ใหญ่หน่อย
ได้ ได้ค่ะ ไม่เป็นไร 2 โลค่ะ เกินแล้ว ยังไม่ถึงเหรอ
โลเท่าไหร่คะ
โล 60
โล 60 2 โล 100 จ้าพี่ เอา 2 โล ตัง 2 โล 100 ใช่ปะ
2 โล 100 เลยพี่
ได้หรือยัง
อันนั้นก็ได้ โล 100 อยู่ตรงนี้นะ แม่ไปกดตังค์แป๊บนึง เดี๋ยวก็ให้พี่นะ
สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศจ้า พ้อกับน้องแพรวาคนโกคนเก่า เช่นเก่าเช่นเคยจ้า พี่น้องค่ะเนาะ ทุกคนค่ะ แพรวาสิมาให้เบิ่งเนาะ ผลไม้ที่แพรวาซื้อนะคะ นี่เลย นี่นะพี่น้องค่ะ 100 บาท ราคา 100 บาทพี่น้องเอ้ย พี้ ตั้งหลายพวงนะ ก่อนอื่นนะ ต้องบอกเลยค่ะว่าต้องขอโทษอีแม่นำหลายๆ เนาะ แม่ของแพรวานะคะ ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เนาะ คือบอกเลยว่านี่เพิ่นเห็นนี่เพิ่นคือต้องอดใจบ่ได้แน่ๆ เลย เพราะว่ามื้อนั้นหั้นแพรวาหั้นรีวิวหมากม่วงเนาะทุกคน แพรวาซื้อโลละ 10 บาท โอ้ย เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นก็แบบว่า อยากกินเด้ เพิ่นว่า <laughs> เห็นแล้วก็อันนั้นอดใจบ่ได้อยากกิน เพิ่นว่าคิดฮอดเนาะ แพรวาก็เลยแบบว่าสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ ที่หลายๆ คนบอกว่าอยู่ลาวนี่มีแต่คนรวยๆ นะคะ อาหารการกินกะแพง แล้วก็มาเบิ่งเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่าในไทยนี่ <laughs> เพราะว่าเพิ่นสิว่าอยู่ไทยนี่บ่มีคนรวยบ่ อาหารการกินก็บ่ค่อยแพงนี่นะพี่น้อง เห็นบ่ งามอีหลี เนี่ย คือ 100 เดียวนะ 100 เดียวนะทุกคน นี่เลย 100 บาท <laughs> ยังบ่เบิดพี่น้อง มันล้นมือเนาะ ก็ง่ายๆ ก็คือเต็มกระซ้ำ โอ้ ได้กระซ้ำหนึ่ง โอ้ จักหลายสิว่านะ เป็นองุ่นไร้เม็ด หรือว่าองุ่นบ่มีเม็ดนั่นเอง สุดๆ องุ่นไร้เม็ด จักหน่อยเขาก็สิหาว่าบ่มีแกน ผู้บางคนก็เอิ้นว่าแกน อันนี้คือหมากม่วงเนาะ หมากม่วง 20 บาท โลหนึ่งกับ 3 ขีดพี่น้อง โลหนึ่งกับ 3 ขีด เพิ่นก็เอานำแค่ 20 บาทเนาะ บ่จำเป็นต้องต่อพี่น้อง ลดให้เลยเนาะ โอเคนะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ EP นี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อ มีรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สบาย